เอโยทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ISNTMHEE นะจ๊ะวันนี้อยู่กับ ISNTMHEE ช่วงมะหมีรีวิวนะจ๊ะสิ่งที่อยู่ในมือของเรานี้ก็คือไฟโรเซ่ที่เราสั่งมาจาก Shopee ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตัวสินค้าราคา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทค่าส่ง ยี่สิบสอง บาทนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องเนี้ยมันจะมีอะไรไปดูกันเลยมาพอเริ่มเปิดกล่องขึ้นมาปุ๊บนะจ๊ะพี่สาวสิ่งเราจะเจอก็จะเจอสามอย่างนี่ตัวเลนส์อย่างหนึ่งมันสามารถบิดหมุนหมุนได้ด้วยไม่เชื่อเดี๋ยวลองดู เนี่ยเป็นแบบนี้เลยพี่สาวมันแกะออกมาได้เป็นแล้วนี่จะเป็นตัวเลนส์ที่มันทำเหมือนจากพลาสติกใสหรือแก้วสักอย่างเนี่ยแหละมันปังนะเนี่ยแล้วมันก็สามารถใส่ฟิลเตอร์ไปตรงนี้ได้เนี่ยดูดูดูแล้วก็ใส่เลนส์กลับเข้าไปบิดบิดบิดปุ๊บเปิดไฟปุ๊บไฟส่องแสงสวยเลยจ้า ต่อไปจะเป็นสายเคเบิลนะจ๊ะมันจะเป็น ยู เอส บี ตรงนี้ไม่มีอะแดปเตอร์ให้ต่อไปจะเป็นฐานตั้งนะจ๊ะซึ่งเอาไว้ประกอบเข้ากับไฟเนี่ยมันจะมีเสาแถมมาให้มันจะมีประมาณนี้เลยจ้ะพี่สาวเดี๋ยวมาบิดบิดบิดติดตั้งให้ดูกันว่ามันจะออกมาเสร็จแล้วมันจะเป็นประมาณไหนจะแดนี่จ้ามาพอติดตั้งกันต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวฟิลเตอร์หรือตัวฟิล์มสีที่เขาให้มาผสมสีกันเนี่ยมันจะมีกี่อันบ้างเห็นเขาบอกว่าสามารถผสมได้เก้าสีเขาให้เรามาสี่แผ่นหนึ่ง สอง สามอ้าวอยู่ไหนอยู่ไหนอ้าวอ๋อติดอยู่นี่ <laughs> โอ้ยเวทนาเวอร์อ่ะต่อไปเดี๋ยวมาดูกันอันนี้จะเป็นฟิล์มสีเหลืองนะจ๊ะพี่สาวเน่เหลืองแจ๋
เหลืองอ่อยโว้ย
ต่อไป ต่อไปเป็นสีแดงแดงแป๊ดจ้าต่อไปจะเป็นเหมือนสีฟ้าหรือเปล่าฟ้าเหลือบส้มๆเออเลิศนะไม่ไหวต่อไปเลยเป็นสีม่วงแน่ๆเออเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาผสมฟิล์มพวกนี้กันให้มันกลายเป็นสีนะจ๊ะอันลองแกล้งๆหยิบคู่มือขึ้นมาอ่านสักหน่อยสำหรับใครที่แบบโอ๊ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงติดตั้งยังไงอ่านคู่มือก่อนพี่สาวอ่านก่อนแบบสักนิดนึงมันเริ่มตั้งแต่วิธีการบิดอะไรพวกนี้เลยเนี่ยเขาสอนหมดอ่านเถอะแล้วต่อไปก็จะเป็นพวกคำเตือนต่างๆในการแบบติดตั้งว่าควรใช้ไฟประมาณไหนอะไรประมาณนี้ก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการผสมสีฟิล์มกันนะว่าแบบผสมสีนี้กับสีนี้ได้ออกมาเป็นยังไงเนี่ยใครที่แบบคิดไม่ออกว่าอยากได้สีไหนก็โอ้ยอ่านอ่านแล้วมันจะได้ปังปังปังแต่เดี๋ยวต่อไปมาเช็คไฟก่อนไม่ใช่ว่าจะไปผสมสีฟิล์มแล้วไฟมันจะติดซะที่ไหนล่ะถ้าเกิดไฟไม่ติดขึ้นมาจะทำยังไงไปเช็คกันตอนนี้เราใช้ fast charge จากซัมซุงนะจ๊ะพี่สาวมันเลิศมากตัวนี้แบบ เหมือนชาร์จแบตไวแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับตรงนี้เลย <laughs> มาแกะสาย ยู เอส บี กันจะปึ้ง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 เช็คไฟกันเถอะติดไหมติดหรือเปล่าอ่าโอเคติดปลอดภัยหายห่วงไฟจะประมาณนี้ยิ่งถือใกล้ไฟยิ่งเล็กยิ่งออกห่างไฟยิ่งดวงใหญ่นะจ๊ะจำเทคนิคนี้ไว้เลย มาเดี๋ยวเรามาลองทดสอบฟิล์มสีบวกกับแสงไฟกันว่ามันจะออกมาประมาณไหนเราเลือกใช้สีฟ้านะทุกคนนี่มาดูบิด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 ชิมครีมจุ่มนมโอ้ยชักชาเวอร์พี่สาวมาไปสามสองหนึ่งเริ่มติดไหมติดไหมยังอะ อุ้ยพอสีมันสีฟ้าแล้วมันบวกกับตรงนี้มันเป็นสีชมพูด้วยอะพี่สาวงง งงจริง งงมาก ใส่สีฟ้าออกมาเป็นสีฟ้ากับชมพู ต่อไปสีม่วงค่ะ ม่วงกับทองอันนี้เราเชื่อมั่นว่าต้องออกมาเป็นสีม่วงกับสีเหลืองทองอร่ามแน่ๆสุดปัง เอ๊ะ ทำไมออกเป็นชมพูกับเหลือง งง ใครงงบ้างทุกคน ฉันงงพี่สาว <laughs> ต่อไปสีเหลืองเพียวๆเลย นี่ เหลืองเพียวๆมาดูกัน เหลืองเพียวๆมันจะเหลืองอ่อยขนาดไหน ไป สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ยังไม่มาจ้ะ หมุนอยู่อีดอก อ่ะ ก็เหลืองอะ เหลืองก็เหลือง ออกเขียวๆนิดนึงได้มั้ง ไป ต่อไปสีแดงแรงฤทธิ์ติดตริติดติดติ้วนะจ๊ะ มาดูกันว่ามันจะแซ่บแค่ไหน สาม สอง หนึ่ง หมุนอยู่อีดอก ไป สีแดง แดง เอ๊ะ พี่สาว มัน มันส้ม ฮะ หนูเข้าใจอะไรผิดเปล่า เดี๋ยวมาผสมสีกันเป็นแดงกับเหลืองนะทุกคน แดงกับเหลือง มันจะออกเป็นส้มหรือเปล่า ตามที่เราเคยผสมสีวิชาศิลปะเนาะ เออ มันออกเป็นส้มแต่มันไม่ส้มเท่าอันเมื่อกี้อะ มันจะติดเหลืองๆหน่อย ต่อไปเราจะลองสามอัน สามฟิลเตอร์ ใส่สีม่วงเข้าไปด้วย มันจะปังแค่ไหนมาดูกัน สาม สอง หนึ่ง ไป เออ มันเหมือนเดิมเลย สีซีดกว่าเดิม ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองผสมสีกันอีกเนาะ มาลองดูม่วงกับแดงแล้วกัน มันอาจจะเป็นม่วงชมพูไหม ก็ ก็ไม่ เอ๊ะ มันยังไงกัน นี่ เอ๊ะ งงแล้วพี่สาว เดี๋ยวไปดูกันว่าผสมสีอะไรจะเป็นสียังไง มา ต่อไปสิ่งนี้ก็คือสีอะไรนะ ติ๊กต๊อก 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 ลุ้นลุ้นหมุน หมุนนานมาก หมุนไม่เข้าสักที นานเวอร์ เออ มัน อันนี้เหมือนเป็นม่วงผสมกับเหลืองปะ ซึ่งมันจะมีความติดเหลืองขึ้นมาเพิ่มอีกนิดนึง ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นแดงกับม่วงเหรอ แดงกับม่วงมันต้องออกเป็นสีอะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้สีสวยอ่ะ มีสีรุ้งๆด้วยทุกคน มันน่ารักกุ๊กกิ๊กมากเดี๋ยวลองดู
เออเด็กมากรี๊ดอะไรก่อนอีดอก
ไปเลย อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาผสมสีตามคู่มือที่เขาให้มากัน คือเราอยากได้สีไหน เดี๋ยวมาดูกันว่าสีมันจะเป็นแบบไหน มาต่อไปเดี๋ยวเราผสมสีฟ้ากับสีแดงกันนะจ๊ะ มาดูกันว่าสีมันจะตรงตามกับที่คู่มือเขาบอกไหม ไป สาม สอง หนึ่ง ใส่สีฟ้าไปเลยจ้า ต่อด้วยแดง มาเสียเวลานานที่สุดกับการบิด อ่ะ อีดอก บิดเข้าไป เปิดไฟเลยไป โอ้ยสีนี้ก็เก๋นะ มันแบบมีส้มๆ มีชมพู มีฟ้า แล้วก็มีเหลืองอยู่ตรงกลางไป ก็เป็นอันเรียบร้อยนะจ๊ะกับการรีวิวไฟโรเซ่ที่เราสั่งมาจาก Shopee นะจ๊ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ ซึ่งไม่สามารถทำรีวิวให้ครบทุกสีได้จริงๆ ขอโทษจริงๆด้วยนะจ๊ะก็อย่าลืมติดตามกันได้ที่
เพราะฉันขี้เกียจค่ะ
ไอ จี ISNTMHEE นะจ๊ะ Twitter ISNTMHEE แล้วก็ Facebook ISNTMHEE นะจ๊ะ ฝากด้วย แย่